สวัสดีวันพุธกลางวันและกลางคืน 16-23 เมษายนดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ รักคนที่รักเราและดีกับคนที่ดีกับเรา อันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักความใคร่เสมอไป แต่หมายถึงผู้มีอุปการะคุณ คนที่มีบุญคุณ คนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คนที่คอยสนับสนุน คนวันพุธจงจำไว้เสมอว่าความสำคัญของคนคือเรื่องของความกตัญญู ถ้าคุณเป็นคนกตัญญูรู้คุณ คุณไม่ลืม ใครเคยเป็นสะพานให้คุณได้ทอดข้ามไป ใครเคยเป็นบันไดให้คุณเติบโต อย่าลืมทดแทนบุญคุณสิ่งเหล่านั้น คุณอย่าให้อำนาจของสิ่งที่ไม่ดี คุณอย่าให้อำนาจของเงินอยู่เหนือความถูกต้องและคุณธรรมอันดี ดังนั้นเนี่ย เรื่องของการงาน ความยุติธรรมยังมีอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีอีพวกเล่นวิธีการสกปรก แต่ถ้าคุณยังยึดมั่นในคุณงามความดี คุณจะได้รับข้อเสนอโอกาสความสำเร็จหรือมีการโปรโมท ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็น ผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ส่วนเด็กเส้นทั้งหลายทั้งปวงเดี๋ยวจะแพ้ภัยไป จงใช้คติที่ว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนี่คือสำหรับคนวันพุธ ความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ ความรักที่ไม่จริงใจ จงจำคำอาจารย์ไว้นะ สำหรับคนวันพุธที่มีคู่มีแฟน รักแท้ต้องไม่แพ้อะไรเลย เพราะถ้าเขารักเรา เขาจะไม่หวั่นไหวต่อเงินทองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ คนอื่นมีเงินมากกว่า เขาก็รักเรา คนอื่นหน้าตาดีกว่า เขาก็ยังรักเรา เพราะฉะนั้นรักแท้ต้องไม่แพ้อะไรเลย แต่คนที่หวั่นไหววอกแวกคนรวยกว่ามาละไปไปกับเขาเลย คนหน้าตาดีกว่า อันนู้นอันนี้ดีกว่าเรา แล้วเขาไป โอเค จบ จะได้รู้กันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย รักคนที่เขารักเรา ให้อะไรกับใครไปแล้วได้กลับคืนมาเท่าไหร่ คนคนนั้นคือคนที่คบได้ แต่ให้อะไรไปแล้วได้ไม่กลับมา ไม่เท่ากันกับสิ่งที่เราให้ไป เลิกคบค่ะ เลิกไปได้เลยนะ สำหรับคนที่ยังโสดจะมีคนมาจีบ อาจจะได้เจอคนดีมีฐานะ หรืออาจจะได้เจอคนมียศมีตำแหน่ง เรื่องของการเงินโดยรวมดี ความก้าวหน้าของการงาน การขยับขยายธุรกิจกิจการทำให้มีเงินเพิ่มขึ้น ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่อาจารย์ขออย่างเดียวนะ การได้เงินมาขอให้ได้มาด้วยวิธีใสสะอาด การให้ใจคน การช่วยเหลือผู้คน ดูดีๆ เพราะบางครั้งคนบางคนก็ไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคิด และไม่สมควรจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณ ช่วงนี้นะ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินหน้า 19 เมษายนนี้ ใครจะทำบุญกับอาจารย์ สามารถจองเทียนมงคลครอบจักรวาลได้ชุดละ 239 บาท สุขภาพระมัดระวังปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่ แล้วช่วงนี้อาจจะมีอาการเป็นหวัดคัดจมูก บางคนเป็นภูมิแพ้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ